บรรยากาศริมน้ำ คลองหลังวัดชลอนะครับผม บ้านแถวนี้ก็ยังเป็นบ้านเก่าๆสวยงามครับริมน้ำครับ ร่มเย็นมากครับ มีลมโชยๆอ่อนๆครับผม ดูบ้านพักที่อยู่อาศัยนะครับผม สวยมากเลยครับ ลมแรงเย็นมากเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามาสัมผัสบรรยากาศริม คลองริมแม่น้ำริมอะไรกันอย่างนี้อีกครับ สดชื่นดีครับผม